สวัสดีครับ พบกับคือเก่าครับ กับช่องน้าหำchannel ครับ มื้อนี้เป็นเรื่องทุเรียนอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ทุเรียนขอบใบไหม้ครับ ขอบใบไหม้เกิดจากสาเหตุหยังนะครับ ขอบใบไหม้นี่เกิดจากหลักๆนะครับเด้อ การน้ำเกินนะครับเนาะ คือให้น้ำเกิน หรือก้นหลุมเป็นตมแฉะนะครับเนาะ สาเหตุหลักๆเลยครับ ขอบใบไหม้ตามประสบการณ์ที่ผมได้นี่ครับ ผมเห็นมาแล้วครับ นี่ของผมเป็นครับ อันนี้ของผมนี่น้ำเกินโดยชัดเจนครับ บ่แม่นน้ำเกินหรอกครับ คือก้นหลุมของผมเป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียว ดินดาดครับพี่น้อง ดินก้นบ่อ ผมก็ลองขุดเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นหยังคือเกิดสาเหตุนี้ ปลูกได้บ่โดนนะครับ ปลูกได้ไปประมาณ 5 มื้อถึง 6 มื้อครับ สังเกตเลยครับ ใบจะเหลือง ใบจะเหลือง เหลืองแล้วก็เริ่มขอบใบนี่ครับ ขอบใบนี่ไหม้ สังเกตง่ายๆครับ ทุเรียนเล็ก ทุเรียนน้อยปลูกใหม่นี่ครับ เพิ่นได้ปลูกได้ประมาณ 4-5 มื้อนี่ ไปหาอาทิตย์หนึ่งนี่ เพิ่นจะเริ่มเหลืองครับ ใบเพิ่นจะเหลืองเข้า เหลืองเข้า แล้วก็ขอบใบก็เริ่มไหม้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ขอบใบเพิ่น ผมก็ได้มาสังเกตเบิ่ง ผมก็ได้มาทำการเอาเสียมขุดเบิ่งเนาะครับ เสียมขุดเบิ่งอยู่ก้นหลุมเพิ่นเนาะครับ ปรากฏว่า <laughs> เป็นตมเลยครับพี่น้อง โอ้ บีบ บีบ มีน้ำไหลย้อยเลยครับ คือก้นบ่อเฮามันเป็นดินเหนียวเนาะครับเนาะ ก็อยากให้พี่น้องที่ปลูกทุเรียนมือใหม่หลายๆคนนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่กัน ผมก็ทดลองเบิ่ง ให้สังเกตทุเรียนนำครับว่าอาการเพิ่นเป็นแบบใด คือมื้อนี้ผมจะมาเล่าอาการขอบใบไหม้นะครับพี่น้อง ขอบใบไหม้นี่ของมันเกิดในแปลงของผมครับ ทุกต้นเลยครับ ผมก็ได้ทำการแก้ไขเนาะครับเนาะ แก้ไขก็บ่ยากเลยครับพี่น้อง พี่น้องไง มีดินทราย ดินนา ดินทรายงานนาเฮานี่นะครับ เอามาผสมกับแกลบ ผสมกับแกลบดิบเนาะครับเนาะ แกลบธรรมดาเฮานี่แหละ หรือจะเป็นพี่น้องมีแกลบดำก็ใส่ก็ได้ครับ จะเป็นดินสองส่วนนะครับ ใส่แกลบหนึ่งส่วนนะครับ ผมคลุกเข้ากับกันนะครับ คลุกเข้าบาดนี้พี่น้องก็ทำการรื้อเลยครับ รื้อโคนทุเรียนเลยครับ รื้อโคนทุเรียนนี่ รื้อออกประมาณบริเวณกว้างเติบครับ รื้อดินเก่าออกเลยครับ ก็ให้พี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องนำดินที่คลุกเข้ากับแกลบนะครับ มาใส่แทนนะครับ ใส่รอบโคนต้นนะครับ ใส่แทนดินที่เฮารื้อออก ที่มันเป็นตมเป็นเหนียวนะครับ นี่แหละครับ ผมแก้จุดนี้นะครับ ก็เห็นผลภายในอาทิตย์หนึ่งเลยครับ ภายในอาทิตย์หนึ่งเลยครับ ของผมมันจะแตกยอดเลยครับ ใบนี้เฮารักษาบ่ได้แล้วนะครับ ปล่อยเลยครับ คือเอาชุดใหม่อย่างเดียวครับ คือตอนมันเป็นนี่ยอดสิบ่แตกเลยครับ ยอดสิบ่เดิน ตอนนี้ครับ เบิ่งครับ ยอดเดินเรียบร้อยครับ แตกดีนะครับพี่น้อง การแกะนะครับเนาะ นี่ พี่น้อง เดี๋ยวผมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ นี่ครับ แตกยอดดีแฮงครับ นี่ครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะรอดครับพี่น้อง นี่นะครับ ผมได้แก้ไขปัญหาเนาะครับเนาะ ขอบใบไหม้ สาเหตุเกิดจากน้ำเกินน้ำขังนะครับ น้ำขังโคนต้น ให้พี่น้องไปสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ พี่น้องท่านใดที่ปลูกทุเรียนใหม่เนาะครับเนาะ ให้สังเกตเบิ่งครับ คือต้นนี้เป็นต้นหลักครับ คือผมจะเป็นต้นหลักของผม ต้นนี้ผมจะไว้เสริมรากเนาะครับเนาะ ไว้เสริมรากให้เพิ่น นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ มีเรื่องมาพูดคุยกับพี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับ เรื่องขอบใบไหม้ของทุเรียนเนาะครับเนาะ เราจะแก้ปัญหาจั่งใดจั่งซี้นะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมแก้ได้แล้ว คือยอดทุเรียนผมเดิน น่าจะรอดครับพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้าหำchannel นะครับเนาะ สวัสดีครับ